แป้ง แป้งนี่ค่ะอย่าไปเลย ไป กาไปไปตั้ง
ของคุณจะอยู่ทางขวา
เนี่ยเหรอ
นู่นไงนู่นนะ
อ๋อ เดินลงไป
แม่จะข้ามไปไหม
อืมอืม
แม่ไม่ไป
นั่งรอในนี้
อันดับต่อไปต้องซุ้มประตูวัดเนี่ย <laughs> ต้องทาสีใหม่
อืม
<laughs> ซุ้มประตูวัดนี่หลายปีแล้วเนี่ย
อันนี้เขาเรียกแต่งกลิ่นอะ
ไหนอ๋อใช่ค่ะ
แต่งกลิ่น
ใช่ไหมคะไม่ใช่ชา
ไม่ใช่ของแท้อืมถูกต้อง
อ่ะพิงอ่ะอ่ะให้อันไหนก่อนเรากินบ้าง
อยู่ไหนอะ น้ำอยู่ไหน
นี่ อันนี้เขาแต่งกลิ่นนะคะ อืม อืม
แม่แม่มีช้อนเล็กไหมคะช้อนกาแฟ นี่นี่ค่ะ
เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเอามันมันจะมีช้อนเล็ก
ห้องน้ำ
ช้อนที่เป็นเหมือน
แม่ปิงปองนะ
ไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยว เพราะว่า
อยู่นู่นป่ะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวนะมีบ้างมีแต่ยังไม่ก่อน
มาก่อนมาก่อนเดี๋ยวละลายเดี๋ยวจะเก็บ
อ๋อ
สักหน่อยก่อน
แอบแอบขอ
อืม สองสีเลยค่ะ อืม นี้เป็นกลิ่นชาไทยกับชาเขียว นี่ อืม ผัดไทยผัดไทยอร่อย อืมผัดไทยอร่อย ต้องกินตอนร้อนๆอืม ชิมก่อน ชิมของแท้ก่อนที่เขาปรุงมาให้ แต่เจ้านี้เรา กินประจำอยู่แล้ว ห่อพิเศษ อืม อ๋อแกะถูกพอดีเลยอันนั้นมีถั่วป่นอันนี้ไม่มี อืม อืม เขามีผักมาให้ด้วยแต่ขอชิมก่อนนะ อืม อืม นี่มีมะนาวมาให้ ชิมก่อน แล้วก็บีบมะนาวตามลงไป อืม ได้อรรถรส ความเปรี้ยว เพิ่มคุณค่าทางอาหาร อืม ใครไม่ชอบกินถั่วงอกสดเรากิน กินได้ทั้งสุกและทั้งสด อืม อืม ผัดไทย แต่ละท้องถิ่น ผัดไม่เหมือนกัน แต่อร่อยอร่อยผัดยังไงก็อร่อย เพราะมันจะมีสามรสเป็นพื้นฐาน คือเปรี้ยวเค็มหวานตามลำดับ อืม เปรี้ยวน้ำมะขามเรามาเติมน้ำมะนาวไปด้วย อืม นี่ ลุย อร่อยคำโต เมื่อไหร่ก็อร่อย อืม อืม อ่ะแถม
คืออะไร
ไข่ ไข่ ไข่
อืม ไข่ต้มเหรอ
ไข่ที่ใส่ในผัดเนี่ย ชิ้นไข่ อืม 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 แซ่บอร่อย อืม หมดห่อ หมดห่อแน่นอน อร่อยหมดห่อจริงๆ หมดนะ กินจนหมด อืม ไม่ให้เหลือ อืม นี่ มังคุด แมงโกสตีน ปิดท้าย กินผัดไทยเสร็จแล้ว ตามด้วยแมงโกสตีน อืม delicious อืม เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีนะมังคุดเนี่ย ราชินีผลไม้เหรอ โอ้ย เดี๋ยว อืม อืม อร่อย